ตอนนี้นะครับเราได้มา ใส่ไฟ ให้จอเมนูของทางร้านอาหารแม่หยานะครับ คือเนื่องจากระบบเดิม ของเขาระบบมันพังไฟออกไม่ชัดเจน ตอนนี้ทีมงานบางกอกพลาสติกก็ได้ทำการ เดินระบบไฟใส่ไว้ที่หลังป้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนเปิดไฟกันอีกครั้งหนึ่ง ขณะนี้งาน ก็เปิดไฟออกมาแล้วนะครับ นี่เป็นไฟแสงขาว 10,000K นะครับ ไฟแสงขาว 10,000K เปิดใส่กับเมนูอาหาร และนี่เรามีการเปรียบเทียบไฟให้ดูด้วยนะครับ ว่าไฟขาวกับไฟ warm นี่เปรียบเทียบไฟให้ดูนะครับ เอาแม็กนั่งลงหน่อย นี่เป็นไฟขาว 10,000K นะครับ และนี่เป็นไฟ warm 3,000K ไฟ warm 3,000K นะครับ เปิดออกมาก็จะได้ในการคุมโทน ที่แตกต่างกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางวันนะครับ เวลากลางวัน แสงขาว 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 3,000K warm อ่ะดูภาพรวม สนใจติดต่อได้นะครับบางกอกพลาสติกอุดร อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานบางกอกพลาสติกด้วยนะครับ ทางร้านไม่สะดวกตอบแชทของ Facebook นะครับ แอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ แอดไลน์ได้เลย ไม่สะดวกตอบผ่านแชทนะครับ ขอบคุณมากครับ